โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง เอ อาร์ เอ็น จี สปินเลยฮิลฮิลลาลาลาครับผมเขาเก่งกันเลย มาวันนี้ทุนมาเจ็ดร้อยมาจัดในช่วงเวลาดีๆเวลาเด็ดๆเวลาปังๆเวลาโบนัสไทม์เพื่อนๆใครสนใจกลุ่มนี้ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเข้าฟรีนะครับ ไปเจ็ดร้อยทำอะไรได้บ้าง เจ็ดร้อย ปั่นไปห้าไปก่อน เขาเรียกว่ากินลมชมลางไปก่อนป๊าบ หา เข้าไวเหลือเกินนะพี่ เข้าไวแปลว่า ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ ไปแล้วมาสามรอบเปล่าเปล่า เปล่าเปล่าเบิร์นถุงก๊อบแก๊บ ที่ไม่ได้ใส่ของโอ้โห แล้วมาเจมาเลอแล้วมาเจอแล้วมาลายแล้วมาสิบไหมจ๊ะสิบเหงาอยู่แล้วน่ะโอ้โหสาลายมาทำไมซ้ำๆซักๆ อ่ะฮะ เฮ้ย สาหร่ายควรได้เปล่า ใช่เปล่าพี่ยี่สิบแปดบาทอะ <laughs> อีอย่าเข้าเลย วายล่ะอยู่ข้างนอกเถอะ ถ้าทำตัวอย่างเงี้ย มึงอยู่นอกๆบ้านไปเลยมึงไม่ต้องเข้ามา เสียเวลามาก เข้ามาทำไม มึงต้องการอะไร มา โอ้ย ยี่สิบแปดบาท แล้วเข้าฟรีไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็จะมีสิทธิ์ลุ้นอะไรได้อีก เมื่อเข้าฟรีไปแล้วได้ยี่สิบแปดบาท คือกูต้องซื้อเท่านั้นใช่ไหมหลังจากนี้ คือบังคับโอ้โห โอ้โหสาหร่ายไหมโอ้โห เอาไม่ใช่แซลมอน มามาเออ โอ้สวย เอาไหม เอาไหม เอาไหมเอาไหมเออสวยงาม ชมเอ่ยเราจะชมละงามละละอารามเทเลตะลึงโอ้โห ไปไปเออ โบกหน้าโบกหน้าโบกหน้าไปดิเจ็บมาแน่ โอ้โห ห้าร้อยแหละ ยังไม่ทันทำอะไรเลยเหลือห้าร้อยแหละจากเจล้อ ไม่ได้ทำอะไรเลย ซื้อไปเลย อุ้ยห้าตัว ห้าตัวแถมแมวสองตัวนี้มีลุ้น มีลุ้นปัง มาก็แจกแมวไปก่อน แจกแมวไปก่อนแล้วตามด้วยสาหร่ายไง แล้วตามด้วยอะไรอีก ไหนดูซิว่าตามด้วยอะไรอีก เปล่าแน่เลย ตัวเปล่าเราเปื่อยแน่เลยกูว่า โอ้ย ไม่มั้ง โอ้ย โอ้ย come back เถอะ กลับมาเถอะคนดี สิบห้าบาทหนักกว่า bet หนักกว่าเข้าฟรีเมื่อกี้อีก โอ้โห โอเค ได้ต่ออีกหน่อยไหม เออ อีกนิดนึง โอ้โห แซลมอนไหมอืมโอ้โห ได้ว่ะเพื่อนๆได้ผ่าน อันเนี้ยผ่านละ ผ่านละฉลุยละ โอ้โห ขอได้ปะล่ะ ช็อตเนี้ย โอ้โห ถ้ามันได้อีกกรอบทองนะ ก็ได้มีลุ้นนะ ก็ได้มีลุ้นมีรักอะ บอกเลย เริ่มละกับกัดมันเริ่มไม่ใช่ละ ชีวิตอะ โอ้โห ขาดทุนนะ ทำไปเล่น ขาดทุนนะนั่นน่ะ ได้อะไรวะ อะไรก็สู้ bet หนึ่งไม่ได้ละ ตอนเนี้ย bet หนึ่งปังสุด พูดเลย แต่ว่าต้องอดทนหน่อย เล่น bet หนึ่งกับ bet สองอะเพื่อน ต้องอดทนหน่อย แต่ส่วนมาก ที่เล่นก็คือปังนะเพื่อน bet หนึ่ง bet สอง เออฮะ ขอดูหน่อยสิ ว่ามึงจะจ่ายกูบ้างไหมชีวิตอะ อือหือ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  มันต้องซอยอย่างนั้นเลยเหรอพี่ชีวิตอะ เออ นี่แน่ เออ นี่แน่ สวย อือหือเอาดิ อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะไม่ได้ซื้อ ซื้อไปเลยละกัน ห้านาทีก็เกลี้ยงละ เจ็ดร้อย เดี๋ยวสิบเก้าบาทไปทำทุน แน่ เอาคูณมาด้วย เอาคูณมาด้วย เอาคูณก่อน เอาคูณมาก่อน เอาคูณมาด้วยสิ ฮะ อย่างนี้มันไม่ได้ขึ้นไปไหนเลย ถ้าไม่เอาคูณมาด้วยอะ พกคูณมาด้วยเหรอเนี่ย พกคูณมาด้วยเหรอ อ่ะ พกคูณแล้วมาด้วยเหรอเนี่ย แม่มาเป็นเนี่ยแล้วก็พกคูณมาด้วย พกเคด้วยมาด้วยดิ อือหือ เคด้วย เคด้วย โอ้โห สวย เคด้วยมา โอ้โห ไม่ได้ว่ะ อือหือ ไม่มาไม่มีเลยว่ะ ไม่มาไม่มีเลยว่ะเออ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  เออ ยังไงอะ โอ้โห ไม่เหรอ ไม่เลยเหรอ เจ็ดสิบสองบาท เป็ดห้าไม่เลย จะหาเล่น เน่ามาก เบ็ดสองแล้วกัน หืม สงสัยยังไม่เข้าที่ จบละ จบละเจ็ดร้อยกูทำอะไรได้บ้าง ทำได้อย่างเดียวเติม <laughs> ทำได้อย่างเดียวเติมทุนเจ็ดร้อย ขนาดเจ็ดร้อยนะ ยังไวขนาดเนี้ย พี่แกนี่เกินของจริงนะเกินเรื่องนะเป็นเรื่องเกินเรื่อง เขาเรียกว่าเกินเรื่องเกินราว มันเกินเรื่องเกินราวพี่อะ นี่แน่ เอามาเซ่ เอามาเซ่ โอ้โห โหสวยมาก มันสวยมาก มา อีกช็อตหนึ่งช็อตใหญ่ๆโหใหญ่เลยละเมื่อกี้ ใหญ่แล้วล่ะอย่างนั้นอะ อ่าอ่าได้ละโคมละหนึ่ง แต่น้องแมวหายไปไหน น้องแมวหายไปไหนเออเอาน้องแมวมาด้วย ต้องน้องแมวมาด้วยโอ้โหมันต้องอย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้แหละมันถึงจะถึงมันจะถูกจะต้องจะถูกจะต้องจะถูกจะต้องแล้วยังไงต่อ เออ ซื้อเลย โอ้โหเอ้าอุ้ย ดีนะถ้าไม่ซื้อดีมันเกือบเกือบซื้อเลยเมื่อกี้ มึง ได้เป็นร้อยเลย สวย อ่า รู้สึกว่าซื้อซื้อตอน กดแล้วไม่แตกอ่ะดีกว่า เนี่ยซื้อตอนอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า ไป มา มาลุ้นฟุกข้างในฟรีดีกว่า ฟุกข้างในฟรีดีกว่า ซึ่ง ไม่มีเลย <laughs> ตั้งแต่กูเล่นมายังไม่มีเลยฟุกข้างในฟรีเนี่ย เน้นเพอไว้ก่อนเน้นพูดไว้ก่อน ตับตับ สวย ยังไงดีนะ ยังไงดีหน้าที่หนูจะจ่ายพี่ เออ สวย มาสิ เอามาสิ ต้องได้แล้วล่ะพัดอะ ต้องได้แล้วล่ะพัดอะ โอ้โห ที่ว่างเหลือให้พัดเลยแหละ ให้พัดคนเดียวเลยแหละ ที่จะอยู่ตรงนั้นอะอือหือ ก็คงไม่ได้แหละ <laughs> ถ้าคอมโบขนาดนี้ไม่มาก็ ก็คงไม่ให้จริงๆนั่นแหละ ขาดทุนอีกแล้วสินะ อืม ไม่ใช่ ไม่ ไม่ผิดหวัง มันถูกต้องที่สุด ไม่เคยผิดหวังจริงๆ นะ ขอบคุณนะ ในหลังไม่ต้อง กูซื้ออีก มา ถ้าไม่จ่ายอีกทีก็น่าจะเบ็ดหนึ่งแล้วแหละ ที่กูจะมีสิทธิ์กด เบ็ดอื่นคงไม่ได้แล้วล่ะ เหลือห้าสิบบาทเนี่ย มันไม่ได้เลยเหรอพี่ หืม มันมันมันไม่ได้จริงๆเหรอ มันท่อแล้วนะเลย ท่อแล้วนะเว้ย โอ้โห ปาบ ปาบ สิบ สวย ไปดี เอาไปดี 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 มา โอ้โห เอาดี เอาเซ มาเซ สิบ ไม่มาว่ะ มันไม่มา มันไม่มีว่ะ มันกักว่ะเพื่อนๆ มันจะกักไปทำไมเนี่ย เบ็ดใช้เบ็ดพันอีเหี้ย จ่ายมาเถอะ ไม่ขนตูดไม่ลุกหรอก ดูดเขาไปเป็นแสนเป็นล้าน แมว โอ้โห พี่แตกเหรอ พี่แตก อือหือ อือหือ ฮะ ไม่จ่ายเลยเหรอ มันก็เกินไปเนาะ ช่วยด้วย โอ้โห เบ็ด เบ็ดสามเฮมาก เบ็ดสามเฮมาก เออ อ่าฮะ เราไงต่อดี นี่แน่ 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 อืม คิว ขยับเข้าไป เออ โอ้ โอ้โห ตับตับตับ ตับ สวยงาม สวยงามมากจ้า ยังไงล่ะจ๊ะ เอาละจุ้ย จ่ายหน่อยเจ๊ เหลือร้อยห้าสิบละ โหเบอร์สาม เบอร์สามมันไม่ค่อยดีเนาะ ว่าปะ โอ้โหเมื่อกี้มันควรเข้าฟรีนั่นน่ะ โอ้โหไม่ได้เลยว่ะ เบอร์สามไม่ขึ้นว่ะเพื่อนเบอร์สองน่าจะปังกว่า เออ เนี่ยเบอร์สองปังกว่าเยอะเลย คิวเนี่ยให้ด้วยหมดเลย ไอเรื่องที่ทำให้กูหน้าแตกในเก่ง โอ้โห บอกหน่อยเถิดโอ้ย โปรดเถิด เปิดตูด ตูดเปิด เปิดดากเออ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดช่องจ้าเอสลับกับ นี่กูรู้แล้วกูจะทำอะไรนี่พอดีเดะเลย พอดีเดะเลย สารฝันสนั่นจอเจ็ดร้อยเหลือศูนย์บาท <laughs> คอมโบเก่งคอมโบเก่งเขาจะคอมโบเก่งเพราะว่า ไม่มีคูณจ้ะ เดี๋ยวพอมีแมวสักตัวสองตัว เขาก็นอนละ เขาจะนอนละจะนอนกินละ เออดูที่ bet หนึ่งมันจะกักไหม กักนะ bet หนึ่งนี้ เหมือนกด bet ร้อยอะ โอ้โห มันอยู่ใน combo bet ร้อยอะเหมือนในในฟรี bet ร้อยอะยากขนาดนั้นอะ ถ้าที่จ่ายไปอะเงินก็ไม่ขึ้น โอ้โห โอ้แห้งมาก โอ้ย สงสารตัวเองวะ สงสารตัวเองที่ต้องมาเจออะไรอย่างงี้วะ มันมันทำไมมันแย่ได้เร็วขนาดนี้วะ ทำไมแมวมันเป็นอย่างนี้เลยอะเพื่อนๆมันมัน มันอะไรขนาดนั้นวะฮะ โอ้ยศูนย์สลายที่มาของศูนย์สลายตัวแตก ก็เพราะสิ่งนี้ เติมอีกสักหน่อยแล้วกัน เติมอีกสักหน่อยแล้วกัน ตังค์ยังไม่ขึ้นอีก นี่แน่ เติมละห้าร้อย อีกห้าร้อย โอ้ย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  เขียดไหมกับ bet ห้าซึ่งว่า ไม่เขียดโอ้ยรู้งี้ซื้อ bet สี่ดีกว่า โอ้ยรู้งี้ซื้อ bet สี่ดีกว่า ขนาดเจ็ดร้อยยังเล่นยากเลยเพื่อนๆบอกเลย โอ้ สวย อันดีๆอย่าไปซื้อ free spin เถอะเหนื่อยเอ้ยมันไม่ไม่ค่อยปังเดี๋ยวนี้ ปั่นให้ได้ให้เข้าฟรีของฟรีอะเพื่อนๆ แต่จะเหนื่อยหน่อย เหนื่อยหนักเลยแหละไม่ใช่เหนื่อยหน่อย อุ้ย โห มันเพิ่งจะเป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆมันควรจะเป็นแบบเนี้ย มันควรจะเป็นแบบเนี้ย มันควรจะเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วอะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มีแมวแล้วก็มีคอมโบไปด้วยอะมันได้ไหมเนี่ยสิ่งที่ต้องการเนี่ย แต่ยังขาดทุนอยู่นะ ขาดทุนอยู่นะเนี่ย อืมกูว่ากูขาดทุนอีกอะ โอ้โอเคกำไรละอันเนี้ยโป๊ะเขาให้ ขอเหอะโอ้โห โอ้โหมันที่สุดของที่สุดแล้วอะเพื่อนๆมันที่สุดของที่สุดของที่สุดแล้วอะของความกักอะ เอเนี่ยไม่ต้องละขอลุ้นเลยไม่ต้องลุ้น โอ้โห เจได้ไหม อ๋อ เป็นกองไปเลย มาหกร้อยโอเคเจ็ดร้อยมา ยังยังยังไม่ได้กำไรยังไม่ได้กำไรเติมมาห้าร้อยจ้า ซื้อฟรีต่อเนื่องเลยคอยดู ซื้อฟรีต่อเนื่องแบบใหม่ แบบหาเรื่องจะเสีย มันต้องได้สิวะ ฟรีนะ มา เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าอันนี้ได้ก็คือได้เลิกพูดเลยถ้ามันจ่ายนะ แต่ถ้าไม่จ่ายเจ็บมากบอกเลย สวย มาอย่างนี้ดีสิบช่องแรกด้วย นิดหน่อยเออเอไปจบจบอืม อืม รอบจะหมดแล้ว โอ้ย กระดานยากเป่งเลย โอ้โห กระดานกระดาน กระดานมันยากอะมันแตกน้อยอะ โอ้โห สองรอบอีกแล้ว ก็ต้องมาลุ้นกันสองรอบสุดท้ายแล้วโอ้โหโอเคเพื่อนช็อตนี้แดก เออเป็นกำไรยังไม่ได้กำไรด้วยซ้ำอะ โอ้ย เพิ่งมาได้เท่าทุนตอนเกือบรอบสุดท้ายโอ้โหแล้วสาลาย โอ้ยราคาทุนน่ะ เออ เออสาลาย เออ เออ นี่แน่ สวย คิวคิวคิว ไปสามสิบแม่งเลย นี่ นี่ คอมโบให้หน่อยตี เผื่อกระโดดไปไหนบ้างเออเอออะไรโอ้โห เคกับสาลายอ่ะเอาอะไรก็ได้อ่ะแม่งไปคิวทั้งนั้น มึงออกหูมันไปไปไหนของมันวะ โอ้โห โอ้โห จบแล้วชีวิตกู ที่ได้มาทั้งหมด เป็นปุ๋ยอีกแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเบ็ดสิบไม่น่าเลยไม่น่าทำกับกูอย่างนี้เลย ธรรมะทำไม มาทงมาถามกับกูอย่างงงอย่างนี้อ่ะ โอ้ย เข้าฟรีแล้ว จ่ายไหมเนาะชีวิต โอ้โห มีแมวอีกตัวแรกได้ไหมอะเมื่อกี้ โอ้ยแมวตัวแรกมันคนละ มันคนละรอบอะ โอ้ยพอแล้ว จ่ายได้แล้ว หรอแล้วไงต่อ โอ้ย ไม่มีแรงจะพูดด้วยแล้ว ไม่มีแรงจะเสวนาด้วยแล้วอีแมวเอ้ยแมว แมว แมวแบบเนี้ยอุ้ย สวยป๊าบเอเลอร์ไปช่องสามอะ วู้ เหนื่อยอะ กูต้องเล่นท่าไหนวะ เบ็ดหกอะเบ็ดหก แบบแบบใหม่แบบสับแบบใหม่แบบสับเบ็ดหก เบ็ดหกอะ เออ เออคิวไปจบจบ เอ้ย อุ้ย อุ้ย เอาสาลายไปเลยจบจบ สาลาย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  ซื้อได้ปะ วายซื้อไม่ได้อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบอ่ะอุ้ย ซื้อได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆซื้อได้ละซื้อได้ละ อยากให้ซื้ออะไรเบอร์นั้นนะเออ อยากให้ซื้ออะไรเบอร์นั้นนะอ่ะซื้อได้แล้วกูซื้อให้เลย มา เบ็ดหก อ่ะ อุ้ย สวย โอ้โหเอไหม โอ้เจ โอ้ยได้ต่ออีกนิดนึง ต่อชีวิตอีกนิดนึง ไตแนกไปเลย ปากปากปากได้เจอีกอุ้ยได้เอว่ะเพื่อนๆได้เอต่อ จะจ่ายรอบแรกรอบเดียวเหรอ มาทรงเนี้ย ว้ายไตแดกไอ้สัตว์ <laughs> พาตัวด้วย <laughs> ประสด ประสดประสานประซ่อนไปอีก อ่ะเออ ฮะ จ่ายด้วย จ่ายด้วยจ่ายจ่ายด้วยจ่ายด้วยไม่ใช่ เอารอบมาแล้ว ฮะ ฮะ ไม่ใช่มาปั่นเล่นแมว กูต้องการ combo ครับผม เอา combo มาด้วยไอ้เหี้ย ไอ้หลายช่องกลาง กองอะไร มึงจะมาตีอะไร โอ้โห นี่กระดานอะไรนี่ เคด้วย อ่ะเพื่อนๆเริ่มโอเคอันนี้โอเคโอ้โห ต่อจากนี้ไม่ได้เหรอ นี่ยังไม่ได้กำไรเลยนะเนี่ย นี่ยังไม่ได้กำไรเลยเนี่ย เหลือเก้ารอบอันตรายมาก มีสิทธิ์ไม่ได้กำไรนะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ย อ่ะก็ช่างไหลไปได้อ่ะ ก็ไหลไปได้เรื่อยๆเออเอา พัดไหมเออได้เอเฉยเอา เอาแปดร้อยแล้วเอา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  เอา เอาตายแล้ว ก็ไหลของเขาได้แล้วนะ ยังไงล่ะนะสวยงาม เพื่อนละพัดไหมนะอุ้ย อะไรดีวะนะโอ้โหละพัดแล้วนะอุ้ยพันว่ะเพื่อนๆ พันแตกวะ พันแตกวะ เออมันตายแหนกทั้งทีมันก็ต้องงี้แหละโอ้โหแล้ว bet หกด้วย bet หกทำเกมเปลี่ยนหนอ เจเลอร์หน่อยไหมอุ้ย แซลมอนนะน่ะ เพื่อนๆได้แซลมอนอ่ะอุ้ยพันห้าเพื่อนๆยังยังไม่หยุดอ่ะอุ้ยสองพันอ่ะเลิกนะโอ้โหแล้วแมวเป็นกองเลยแมวเป็นกองเลยแมวเป็นกองอุ้ย อยากได้แมวมากอ่ะ โอ้ยเพื่อนๆสองพันอ่ะ เฮ้ยคุณ bet หกเพื่อนๆ bet ใหม่ bet ใหม่อย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวมันแข็ง ไอ้เหี้ยดูดิ แล้วจ่ายไม่หยุด จ่ายไม่หยุดอ่ะนะ อ่ะนะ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  เฮ้ยอารมณ์ดีสังงันจากหงุดหงิดหงุดหงิดอะก็คืออารมณ์ดีเลย สวย โอ้โห เลิกสี่ สองพันสี่เลิกเลิกเลิกกันเลิกกันเลิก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 วันเนี้ยกูเกือบจะตายตั้งแต่แรกละ เออเพื่อนๆสุดท้ายเรารอดมาได้เพราะ bet แปดอีกแล้ว bet หก ตายแนกไปทีสะดุ้งเลยเพื่อนๆสองพันห้าจบ จบ นะใครสนใจกลุ่ม Bonus Time ใครสนใจกลุ่มบอกเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบเนี้ยเพื่อนๆแจ็คพอตอาจจะแตกแบบนี้เออใครสนใจนะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะเข้าฟรีนะครับ ใครชอบคลิปแตงกวาฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้แตงกวาคนนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
Я пришел дать эту песню.